ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่านครับ
จุดนี้เป็นจุดแรกเมื่อเราย่างก้าวเข้ามาถึงเขตเมืองน่าน
ดีมาก แนะนำเลยครับใครมาในตัว อำเภอเมืองน่านกระซิบกับใครอ่ะ
เรื่องราวของปู่ม่านย่าม่านหรือหนุ่มกระซิบที่เคยกระซิบรักเอาไว้หอมอบอวนเต็มเปี่ยมไปด้วยมวลแห่งความรักตลอดกาลและยังคงหลงเหลือกลิ่นอายแห่งความรักนี้ไว้ด้วยภาพจิตรกรรมการกระซิบรักบรรลือโลกนี้ไว้ไปชั่วนิรันดร์
ไทยสไตล์หรือเปล่า
ไทยสไตล์
อะไรนะจะกระโดดได้เลยพร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่งโดด ได้
ถนนโค้งเลข สาม หรือเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ในตำบลอวนอำเภอปัวจังหวัดน่าน จากความเดิมตอนที่แล้ว ผมคิดว่าแต่ละที่ที่ไปเช็คอินสวยมากแล้ว แต่สิ่งที่ได้พบเจอหลังจากนี้บอกได้เลยว่านี่คือสวรรค์บนดินชัดๆครับ ทุกพื้นที่มีแต่สีเขียว ซึ่งเป็นแหล่งโอโซนชั้นดี ให้เราได้ฟอกปอดไปในตัว กับการท่องเที่ยวน่านเลยก็ว่าได้สำหรับที่แรกใน อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปพักผ่อนที่โฮมสเตย์ลมหายใจณบ่อเกลือ เป็นอีกหนึ่งสถานที่พักที่คู่ควรกับการมาพักผ่อนจริงๆ ได้อยู่กับธรรมชาติทุ่งนาสายลมเสียงนกลำธารและภูเขา เป็นอะไรที่ไม่อยากกลับเข้าเมืองอีกแล้วครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
นอนแช่น้ำในอ่างฟังเสียงลำธารทานอาหารกลางทุ่งนาฟินสุดๆไปเลย
The night's
หลังจากนั้นเราเดินไปทัวร์หมู่บ้านสปันกันครับสูดลมหายใจกันให้เต็มปอดจากแหล่งโอโซนชั้นดีที่สปัน
อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แหล่งโอโซนชั้นดีต้องที่สปันเท่านั้น ว้าว โหข้างหลังสวยมาก โคตรสวยเลยอ่ะ ดูดิ สวยจริง ดู โคตรสวย
เสร็จแล้วไปกราบพระขอพรกันที่วัดสปันอีกสักหน่อยครับ ผมขอให้ได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกเร็วๆครับ หลังจากนั้นไม่มีอะไรจะฟินไปกว่า การได้นั่งดริฟจิบกาแฟชมวิวสวยๆ ผมอยากหยุดเวลาไว้ที่สปันแห่งนี้จริงๆครับ เหมือนกับชื่อร้านกาแฟแห่งนี้ที่สปันเลยครับ
Now the morning is the afternoon. We lay
สุดท้ายเวลาก็ยังคงเดินต่อ ลงมาไม่กี่ร้อยเมตรก็ได้เจอกับน้ำตกสปัน ความชุ่มฉ่ำจึงบังเกิดครับ กับการเล่นน้ำตกในหน้าฝนนี้มันช่างดีจริงๆ ทั้งหมดนี้พบกันครับ กับการเที่ยวน่านตอนที่สองของ Boy Next Day
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be.